ครับ เมื่อคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของ Minecraft นะครับ ตอนนี้ครับเราจะมา รีวิวเลยนะครับ คุณพีครับ
เกม Minecraft รีวิว เครื่อง
เครื่องอะไรนะ
อะไรนะครับ เรียกอะไรนะ
ไปนรก
ใครอะ ใครมาสร้างอะไรนะครับ
ผม
คอม
ถอยครับคูมาสึครับ
เอาคุณครูให้การบ้านบ้างปะลูก
คุณโฟครับ ไม่ใช่เวลามาเขียนครับ ไปเร็วครับ
ไปไหนครับ
เร็ว
เดี๋ยวก่อน
มาสร้างประตูมิติแล้วครับ
ขอ เดี๋ยวเกิดนะครับ ขณะดีท่านไม่ว่างครับ
ครูให้ลงมา
โอเคครับ ตรงไหนครับบอกมาได้เลย
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ
ต้มจืดดีกินแล้วไม่อ้วน
ไหนครับ
สวยกิน
โอ้ย
นี่ครับ ตรงนี้ครับ
ไกลไปไหมครับ คุณจะหนีสตังค์เหรอครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไม่ได้หนี ใช่
อ่าสตังค์เล่นไมค์ครับอยู่นะคะตอนนี้
นี่ครับอย่างแรกดูผมนะ ผมชื่อพีนี่สองอันอย่างนี้ลงตรงพื้น
แล้วไงต่อ
นี่สองอัน แล้วคุณก็ตั้งมาหนึ่งสอง
เอาค่า
สาม
จ่ายแต่ค่าไฟลืมจ่ายค่าน้ำเลยตายตาย
สี่ หนึ่งสองสามสี่นะครับ
ค่าน้ำไปไหน
ครับ
คุณก็ใส่สองบล็อกนี้ครับ คุณก็จะได้ประตูมิติเรียบร้อยครับ
ต่อไปตาผมทับบ้างครับ
ได้ครับเชิญ
มาตรงนี้ครับ
เดี๋ยวลืมครับ
อันนี้ ไม่
ประตูมิติเมื่อกี้ต้องจุดไฟด้วยนะครับ ข้างในมัน
ได้เฉพาะในคอมเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
บอกสตางค์ไปไกลๆอ่ะ บอกส
น้อง